คุณหมอพูดดีมาก ดีกับตรงเหมือนกันไหมคะ นี่แอบระวังในความตรงของตัวเองกลัวจะแรงไป <laughs> ชอบความจริงใจของหมอ หมอพูดแล้วพูดอีกนะ คือคนไข้บางส่วนก็จะไม่ชอบหมอลักษณะแบบนี้นะ ตรงไปอะไรอย่างเงี้ย หรือฉีดธรรมชาติไปเขาก็ไม่ชอบ แต่อย่างที่บอกหมอก็ คือเรียกอะไรอะหมอยอมที่จะเป็นตัวเองเพื่อดึงดูดคนที่เหมือนเราเข้ามามากกว่า คือบางทีเราไปเจอคนที่มันไม่ตรงจริตกับเรา เราก็จะทำงานลำบากเหมือนกัน ฉะนั้นหมอเลือกที่จะ เปิดเผยความเป็นตัวตนของตัวเองออกไป ให้คนไข้รู้ตั้งแต่แรกว่าเราเป็นแบบนี้นะ คนไข้ก็จะได้พิจารณาว่าอยากมาหาเราตั้งแต่แรกหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ คือบางคนอาจจะแบบ อันนี้แอบได้ยินมานะ บางคนก็อาจจะมีแบบมาหลังไมค์กับหมอว่า บางที หมอตรงไปหรือเปล่า หรือเพื่อนบางคนว่าเฮ้ยเรื่องนี้ อันนี้แบบพูดเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนในกลุ่มว่าเฮ้ยมึงควรจะแชร์เรื่องนี้กับคนอื่นหรออะไรเงี้ย ส่วนตัวหมอรู้สึกว่า มันถ้ามันแชร์ไปแล้ว แล้วมันมีประโยชน์ต่อคนอื่น ในเรื่องชีวิตส่วนตัวเรานะ อย่างเช่น เรายอมรับว่าเรามีปัญหาเรื่องเนี้ย เรา ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องเนี้ย เราล้มเหลวกับเรื่องเนี้ย แต่เราผ่านมันไปได้ โดยวิธีการของเราหรือเราได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น แล้วเราแค่อยากแชร์ไปว่าเฮ้ยเราผ่านจุดนั้นมาแล้ว เราเข้าใจ อย่างเช่น เราเคยฉีดโบท็อกซ์แล้วตาตก หรือตาแข็งไป มันก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะเจอได้ หมอถึงบอกว่าคนที่ฉีดโบท็อกซ์แล้วมีปัญหายิ้มไม่สุดปากเบี้ยวอะไรเงี้ย ส่วนตัวหมอหมอก็เจอมาแล้ว หมอก็พร้อมที่จะแชร์ ออกไป แล้วก็อยากจะแบบ make sure ไปด้วยว่าเฮ้ยปัญหาแบบนี้มันผ่านไปได้ มันมีวิธีแก้ มันไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ย หมอหลายคนขายคอร์สอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าหมอจะลาเยอะนะคะ ประมาณกลางๆ ประมาณปลายเดือนหมอจะไปเกาหลี และต้นเดือนหมอจะมีงานสอนฟิลเลอร์กับบริษัท EPDQ ด้วยนะคะ อาจจะลาเยอะนิดนึง ฉะนั้นคนไข้ที่จะนัดคิวกับหมอเนี่ย จริงๆไปฉีดกับหมอบีก็ได้นะคะ <laughs> หมอจะเข้าที่บางนาวันพุธนะคะ เข้าบางเขนพฤหัสศุกร์เสาร์ที่เหลือหมอจะอยู่สระบุรีนะคะ ก็คิวเดือนมิถุนาก็เริ่มเต็มแล้ว เพราะอย่างที่บอกหมอแจ้งล่วงหน้าแล้วว่าหมอจะหยุดวันไหน ฉะนั้นจะเวลาการทำงานของหมอเดือนหน้าจะน้อยมากนะคะ อาจจะไม่ถึง 20 วันนะคะ ฉะนั้นใครคิดว่าจะฉีดแน่ๆนะคะ ให้นัดคิวเลย